อยากจะแชร์ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เชือกของเราก็ยัง อยู่ในครัวอยู่แล้วเดี๋ยวให้ตัดตรงนี้ซัก ไม่ต้องซักแล้วอุ้ยขอโทษ ขากล้องเราไม่ดีแล้วกล้องเราก็ไม่ดีนะไม่ได้มาตรฐานเลยเราจะตัดข้างบนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่ลงไปถึงตรงนั้นเป็น ต้นปาล์ม เขาเอาปาล์มมา แทรกไว้ตรงที่ ยางมันตายแต่ตอนนี้คือยอดแล้วนะยอดควรแล้ว ก็จะง่ายๆแล้วไม่ยากแล้ว ไอ้บนที่ง่ายเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ราบเรียบ เมื่อวานข้างล่างพี่ขับแกตัดมาเยอะแล้ว ลงไปตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงโอ้ยลุง กระโดดต้นไม้ นี่ค่ะก็ตัดมา ฝั่งนู้นน่ะสนุกเลยนี่ตัดมา ได้ละ ไม่ต้องซอยนะคะแปลงนี้ เดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวพี่เป็นคนขับจะตัด ตรงนี้มุมนี้ แล้วเดี๋ยวตรง ตอนนี้เราไปตัดไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะคะ พาไปดูนิดนึง ตรงเนี้ยนี่ข้างหลังนี่ เขาปาล์มมาแซมเพราะว่า ยางมัน ตายเยอะต้นปาล์มมาแซมมันจะยุ่งนิดนึงจะช้านิดนึงแล้วเพราะมันจะลาดเอียงไปตรงนี้เป็นหุบนะคะหุบมันเหมือนกับทางม้านะ ทางเล็กตรงนั้นอ่ะเป็นต้นยางกันสวนเจ้าของเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า เราลงไม่ได้เพราะมันทางม้าทางเล็กๆคนต้องตัดเองอะไรเงี้ยแล้วนี่ขึ้นขับวันนี้จะตัดตรงข้างบนตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกที ตอนที่เขาลงตรงสวนปาล์ม จริงๆไม่ต้องเรียกว่าสวนนะ <laughs> ปาล์มที่เขาแซม มีตั้ง นั่นน่ะแซมสำหรับต้นยางตาย เขาก็คงคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าเกิดว่ายาง แปลงนี้มัน อะไรอ่ะ เขาโค่นเขาออกไปหมดยางหมดอายุอะไรประมาณนี้ก็จะลงปาล์มแทน อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็จะเก็บช่วงข้างบนก่อน นี่ข้างบนนะเราอยู่ข้างบนยอดอะเด้ เพื่อนขับก็ทำไปเรื่อยๆอารมณ์ดีๆวันนี้ ในการตัดเร็วของพี่คนขับไหมเราบอกว่ามองว่าตัดไม่เร็วนะคะ ไม่เร็วแต่ว่าก็ไม่ช้า เพราะว่าถ้าเกิดจะให้มันเร็วมากแปลงนี้มันก็ เร็วมากไม่ได้ ด้วยความที่ลาดเอียงเยอะ แล้วก็ยางเขาไม่ไปตกเป็นแนว แต่ให้ช้าคือไม่เราช้าไม่ได้ พี่คนขับเราเนี่ยนะคะ อธิบายฟังอีกรอบก่อนว่าพี่เขาได้เงินเดือนจริงนะคะมีเงินเดือนด้วยเงินเดือนนี่คือ มีอยู่แล้วทุกเดือนของเขาถึงว่าฝนตกอะไร ทำงานไม่ได้เงินเดือนเขายืนอยู่แล้วแต่ว่าไอ้รายชั่วโมงเขาก็มี แต่ทีนี้คือพี่คนขับแกเป็นคนแบบ อย่างแกรู้ค่ะว่า ในหัวจะบอกก่อนแล้วว่าเนี่ย งานคิวมันมีนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แกทำมาอันนี้ก็หลายปีแล้ว10 ปีนะแปลงไอ้ตัวยักษ์เนี่ยขับตัวยักษ์มา10 ปีละ ปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 11แล้ว เขาจะรู้ว่า เจ้าประจำของเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะต้องทำให้มันคือพยายามรีบแต่บางครั้งในสวนที่เราเข้าอ่ะมันก็รีบไม่ได้เหมือนแปลงเนี้ยเราจะรีบไม่ได้แปลงนี้คือเขาพยายามให้เราแบบ ทำให้เสร็จ อย่างน้อยๆหลังปีใหม่สักเดือนอะไรเงี้ยต้องเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะเดือนหนึ่งเดือนครึ่งแล้วก็รวมในนี้ด้วยนะคะปีใหม่เดือนนึงแล้วก็เดือนนี้คือทุกแปลงของเขาอะไรเงี้ยพยายามต้องให้เสร็จแต่ทีนี้เราก็มีงานคิวนอกของเราด้วยนะคะงานคิวของเราอีกที่อาจจะจองมาก่อนอะไรเงี้ย เราก็ต้องฉีกออกไปมันก็จะช้าแล้วมันบางทีบางครั้ง อย่างที่บอกค่ะรถไถอะ เราไม่สามารถที่จะ กำหนดเขาได้ว่า เฮ้ย ที่ตรงนี้มันกี่ชั่วโมงนะอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบเนี้ยดูลงไปนะคะ มันไม่ได้แบบ ราบเรียบเสมอ กะเวลาได้เป๊ะๆเป๊ะๆมั่งว่าเนี่ยแปลงนี้เราเคยตัด15 ชั่วโมงเรา15 ชั่วโมงนะแปลงนี้เรา10 ชั่วโมงเรา10 ชั่วโมงนะอะไรเงี้ย ส่งมาเสร็จนะพอถึงเวลาปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกะเกณฑ์ไม่ได้ค่ะเหมือนกับเจ้ายักษ์อะสมมุติว่าเขาเฮ้ย เผื่อเขายางรั่วขึ้นมา เผื่อเขาเมื่อวานเหมือนเมื่อวานนะคะ กรอง โอ้ยเสียงดัง กองตันค่ะก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องรอ นี่ค่ะกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยเราทำงานคือต้องตาม step คือแบบ เหมือนเจ้าของสวนบางครั้งเจ้าของสวนเขารีบเขาเร่งขึ้นมานะคะบอกเอาแปลงนี้2 วันต้องเสร็จนะแล้วเนี่ย คือเรากะเกณฑ์เขาไม่ได้เหมือนกับเรารับปากเขาไม่ได้นะคะว่าเอ้ยนี่พี่เดี๋ยว2 วันเสร็จ ไม่ได้ค่ะเราจะไม่รับปากเลยเราบอกว่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ รอก่อน ถ้าโอกาส2 วันบางครั้ง เราอาจจะเสร็จแค่วันครึ่ง หรืออาจจะเกินไป3 วันก็ได้เพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องรถเราหรือเปล่าล้อยางรั่ว หัวฉีดมีปัญหาอะไรมีปัญหาหรือว่า ปั๊มอะไรเงี้ย มันพูดยาก เราถึงว่าไม่อยากกะเกณฑ์ด้วยความที่แบบเนี่ยมันแปลงเนี่ย แต่นะเขาบอกอ้าวปกติมัน15 ชั่วโมงใช่15 ชั่วโมงจริงแต่ว่า ใช้เวลาเท่าไหร่คะตอนนั้นฝนตก กี่วันอ้าว พอมันลื่นปุ๊บอย่างพี่ขับแกมาปุ๊บ3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ต้องลงแล้วเพราะมันลื่น ในภาพรวมมันคือ15 ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงกี่วัน เราเข้าใจเจ้าของสวนนะคะว่าเขาต้องการเราเข้าไปแล้วต้องเสร็จวันนี้วันนู้นวันนั้นอะไรเงี้ย เข้าใจค่ะเข้าใจทุกคนเลย แต่เราก็เข้าใจเพื่อนขับเข้าใจรถเราด้วยเข้าใจทุกอย่างเหมือนกัน เราเข้าใจพื้นที่ด้วยเหมือนกันว่า เราจะสามารถทำได้อะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ โอ้ยพูดมากอีกแล้ววันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยเพื่อนขับตัดตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงที่เพื่อนขับตัด ไอ้ ข้างหลังต้นปาล์มอันนั้นจะยุ่งนิดนึงด้วยความที่ปาล์มเขาแบบ slope ลงมาแล้วก็กิ่งก้านสาขาก็จะพันแต่นี่ง่ายค่ะง่ายง่ายไม่เหมือนสวนทุเรียน <laughs> คือแบบมุดไปได้ค่ะ มุดไปได้ดันไปได้เลยโอเคค่ะแล้วพบคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ 790เดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังใหม่ อัดอั้นตั้งแต่แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ